หาเวียกอีกแล้ว เฮ็ดหยัง สิลาดปูน สิลาดปูนเข้าห้องน้ำพี่น้อง นี่แหละ สิลาดปูนห้องน้ำมันมีดินและน้ำมันหล่นออกมา เอา สูงๆเนาะสิเอาประตูลาดปูน ขึ้นมาสูงๆมอง เพื่อให้เข้าห้องน้ำเนาะเวลาออกมาจากห้องน้ำก็บ่ต้องใส่เกิบมองนี้สิได้บ่มีขี้ดินหลาย ถอดเสื้อมาเลยบ่ <laughs> ใส่มาเมื่อให้ ก็สิเอาเสมอนี่แหละพี่น้องเอาเสมอประตูเนาะ แล้วก็สิกันเพราะเวลาลาดน้ำออกมาแล้วน้ำมันมาชอบล้น เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วเนาะ จังเป็นผู้กำกับ ปูนมาแล้วทรายมาแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮ็ดเอง <laughs> คง ใส่หินหน่อยหนึ่ง มีหินเอื่อยอยู่เนาะตอนนี้มายืมหินเขาอีกแล้วรับจ้างสีปูมองนี้เนาะเพราะว่าเวลารับจ้างไปห้องน้ำแล้ว มันต้องเปื้อนตี เปื้อนตลอดเนาะก็สิเฮ็ดทางยางลอดออกไปห้องน้ำเลย เตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ลงทุน ปูนกระสอบหนึ่ง ทรายเนาะแล้วก็ ไม้ก็ไม้บล็อกก็เป็นไม้เจ้าของเองเนาะหารอบๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หินก็เอาของเอื้อยปูนก็เอาของเอื้อย <laughs> การเริ่ม <laughs> ควง <laughs> เห็นปูนชาวบ้านบ่ได้ เดี๋ยวเราจังสิซอยเอาน้ำเนาะหินเอาหินจักถังบ้าง
10
10ถังเลยบ่หลายแท้มันสิบ่หลายโพดบ่ ใส่โอ้ยปูนถุงหนึ่งถุงเก่าบ่มีบ่มื้อนั้น บ่แม่นมันหลายโพดบ่บัง ผสมปูนให้เข้ากันโอ้ยบ่แม่นผสมทราย <laughs> หินบ่ หินบ่ต้องใส่หลายเนาะ
จะฝ่าวมากใส่น้ำก่อน
หินบ่ บ่ได้ใส่พร้อมกันเลยบ่
บ่
จ้า มันน้ำลายบ่ฮะ
แล้วใส่นี้ก่อนเหมือนผมน้ำไม่ได้ดูดิ
บ่ ไปแล้วเหรอ นี่ปูปูหลัง ไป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 ห้องไหน เนาะคือห้องน้ำเนี่ยเวลายืนสร้างห้องเต็มไว้ไหนนะจะไปได้ห้องน้ำไป
ไปเดี๋ยว
ขยายพื้นที่ใหม่ พญายบอกว่าอยากได้กวงๆเนาะ พอมาหันมังลุบ เอาจะเลยเอาจนสุดแผ่น
เนาะ
เอาจนสุดแผ่นนั่นนะครับมันสูงเนาะมันเพียงกัน เอาสิยางจังใดล่ะพี่อายบัดนี้เฮาไหมกาดเอาบ่
ฮะ
เอายางกายกาดห้องน้ำเขาบ่
เออ
ปูน บ่มปูนกัน โอ้ยส่งเนาะ เริ่มต้นใส่น้ำ เทอะไรได้พี่น้อง เรื่องก่อสร้างน้ำมักครับ สร้างบ่ได้เรียนก่อสร้างน้ำเขาเด้ กำลังเทเนาะ เป็นยังไงคืออะไรก็ต้องแค่นี้จ้ะเอาไปใส่นะเอามา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มาเบิ่งผลงาน เมื่อยนางเศร้าเมื่อยเลยหอบเลย กำลังชับ ปูน ไป
เด้อ
ล้างไว้ <laughs> ไปเลยคนไปล้างแล้วเดี๋ยวมีเงินดอกสิ
ตอนไหนอยู่ตอนลุงเจ็บ
<laughs>
โดนแล้วปูนเอาไอ้เหยเนาะ กินแล้วแล้วตายแล้วแล้วม้วนม้วน
ใช่แล้วเราจะได้ซื้อมาคืนเอื้อยอยู่เนาะแล้วตังก็บ่ได้มีเงินดอกแต่ว่าพอดีเอื้อยเป็นซักมาเนาะของเพิ่นเรือเนาะก็เลยเอามาเฮ็ดเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลงานเดี๋ยวรัดจังสิให้เบิ่งคักๆเนาะว่าข้างหลังมันเป็นจังใดเนาะงานผลงานที่รัดจังกับพี่อายเฮ็ดเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะใส่ปุ๋ยไปโอ้ยบ่แม่นใส่ปูนไป2กระสอบเนาะก็ให้มัน เอ็ดโตน้อยนึงเนาะก็สิมาปั่นกันเนาะ เป็นจังไดพี่น้องงามบ่ ฝีมือบ่ <laughs> เฮ็ดเองเนาะว่าต่ำกว่าธรณีประตูนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลากวาดบ้านมันก็สิกวาดง่ายเนาะบ่ต้องเอาเพียงกันเนาะ เป็นไดเจ้าภาพเมื่อยบ่ <laughs> เหงื่อแตกโศกเลยนะพี่น้อง ใส่แห้งใส่แรงงานคนแก่หรือเปล่าเนาะ งาม นะเพราะว่ารัดจังเวลา ออกห้องน้ำแต่รองเท้ามันบ่มีเนาะหาเรื่องเถื่อมักเหยียบอันเข้าไปเนาะรัดจังก็เลยต้องเฮ็ดบ่ ให้มันห่างเนาะห้องน้ำมันสิได้บ่ต้องมีดินมีทรายเข้าไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ จังก็ขออำลาจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาพาเบิ่งว่าต่อไปรัดจังสิเฮ็ดอีหยังในเฮือนอีกเนาะตอนนี้รัดจังยังบ่ทันกลับไปเฮ็ดงาน <laughs> ก็หาแนวเฮ็ดอยู่ตลอดเนาะเดี๋ยวจักหน่อยรัดจังสิไปทาสีรองพื้นเนาะครับ งานที่มันค้างไว้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนบ๊ายบายพี่สาวบ๊ายบายแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะทรายที่เหลือกับปูนที่มีเนาะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ